พร้อมออกรบแล้ว2ชุด นี่1ชุด ต้องเอามาต่อกัน ได้2เพิ่งมัดเสร็จ ดูครับอวนปลากระบอก ซื้อแต่เนื้ออวนมา ชุดนึงอยู่ประมาณ600กว่าบาทมันเป็น เอ็นเบอร์15ตา 3.8 3.8 ครับอวนปลากระบอกใช้ฟังครับ2ชุดต้องต่อกันนะครับจะได้ยาวอันนี้อยู่ประมาณ 50-60 เมตรต่อชุดผมมัดสั้นนิดเดียวเอง แต่2ชุดนี้อยู่ประมาณ100กว่าเมตร ไม่ต้องการยาวนะครับ อวนแต่หมาจะไม่ต้องการยาวให้เนื้ออวนมันเยอะ เพราะว่าน้ำทะเลมันแรง ถ้ามัน ดึงอวนเราตึงปุ๊บ มันจะมีล็อกเอาไว้ ปลามาเข้าในล็อกมันคล้ายกับเขาของแหครับ นี่ผมทำไม่ยาวนะชุดหนึ่งอยู่ประมาณ50กว่าเมตรเอง แต่ดูความหมานเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งว่าจะหมานขนาดไหน มัดไปละ หน้าหนาวเข้ามาก็มีตัว ความน้ำเย็น ยาว4 เมตรอ่ะ มัน 3.8 อยู่3 เมตร 80ครับ เพราะว่า100ตามันอยู่3 เมตร 80เดี๋ยวก็ชั่งดูว่า1ชุดมันได้กี่โล อยู่ที่ขา นี่ ชุดได้กี่โล ขามัน2 โลครับ2ถ้าเป็น2ชุดก็ต้องเป็น4 โลดูดิ เห็นไหม ใน2ชุดเอามาวางทับกันนี่ดูดิ4 โลพอดี ไม่หนักมากครับเราเรือเล็กถ้าหนักเกินไปเรือมันพายไม่ออก4 โล2ชุด แน่นที่ความหมานไม่ได้แน่นที่ความยาว เก็บอวนได้ยังไม่ถึงครึ่งชุดเลย ตาโต อวนจมหมดเลยครับ โอ้ย ตายแล้ว ดูครับตั้งแต่หัวยันท้ายเลยจมหมดเลย โอ้ เพิ่งได้ลงวันนี้ครับผม มีโอกาสเรือจมครับเรือผมเล็กนิดเดียวเอง ตั้งแต่ต้นอวนยันท้ายอวนอะ ว้า มีกุแลตาโตอย่างเดียว ก็บอกเล็กน้อยไม่เคยมีรอดหมดเลย นี่ ขาอวน ยาวเลยครับ ได้แค่ชดเดียวเองครึ่งเรือละ ยังไม่ได้ ครึ่งหนึ่งของอวนเลย โอ้ เอาละ เต็มเรือครับเต็มเรือครับวันนี้ ไม่ต่ำกว่า100 กว่าโลครับ จมหมดเลยครับเนี่ย ไปข้างหน้ามองไม่เห็นทุ่นเลย ตอนนี้เต็มเรือแล้วครับมีโอกาสตัดอวนทิ้งครับตัดอวนครึ่งหนึ่ง งั้นเก็บไม่ได้ เรือผมเล็กนิดเดียวเอง ยังไม่ได้ครึ่งอวนเลยครับ ไม่มีที่แกะเลยโอ้ โอ้ อวนจมหมดแล้วหนักเกิน ไม่เห็นเนื้ออวนเลยอะ โอ้ ให้โอกาสแบ่งอวนเป็นสองครับ ไม่แน่ก็สองก็สามเลยยังไม่ได้ถึงครึ่งของอวนเลย เหลือจะจมแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ เอางานงอกแล้วทีนี้โอ้ ยกไม่ไหวหนักอึ้งเลย วับ มา อุ๊บ โอ้ โอ้ย เยอะเกินไปครับไม่ไหว น้อยไปก็หาว่าน้อยเอา ดูว่าครับธรรมชาติ ถึงเวลาก็เข้ามา โอ้ โอ้ อวนจมหมดเลยครับมองไม่เห็นทุ่นเลยดูทุ่นนี่ จมมิดเลย ยาวถึงนู่น